ปิดเสียงจะอร่อย อันนี้มันกระเด็นเด้อพี่น้องอย่าว่ากันเด้อ ธรรมดาเลยเฮ็ดกับข้าว เฮ็ดแล้วค่อยเช็ดค่อยกวาด สวัสดีจ้า ลูอิส สตอรี่เด้อ มา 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 เรามาทำแกงอ่อม อันนี้ตำ เราตำเครื่องเสร็จแล้วนะ นี่ ตำไม่ให้ละเอียดนะ ตำพอหยาบหยาบจ้ะ น้ำเราเดือดแล้ว เราก็จะใส่เครื่องลงไปจ้ะ นี่ ใส่เครื่องลงไป เติมน้ำร้อนหน่อยจ้ะพี่น้องจ้ะ ล้างครก ล้างครก โอ้ย น้ำมันจะไม่เยอะเกินไปเหรอ น้ำเยอะมันก็ไม่อร่อยเด้ แม่นบ่พี่น้อง เครื่องในลงก่อนนะ เผื่อมันเหนียวนะ เครื่องในไอ้นั่นอะ เครื่องในวัวเนาะ แผ่นใหญ่ๆ เลยจ้ะ เดี๋ยวมันหดแล้วมันก็นิดเดียวนี่ มันจะเป็นสีนี้จ้ะพี่น้องจ้ะ เขาล้างให้สะอาดมาเรียบร้อยแล้วเนาะ เราก็มาล้างอีกทีหนึ่งนั่นแหละ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเขาจะใส่อะไรลงไปเนาะ แล้วก็มาล้างน้ำสะอาด แล้วก็มาหั่นเป็นชิ้นๆ ใส่เป็นถุงเป็นถุงไว้นะคะพี่น้อง เราซื้อมาเยอะจ้ะ ซื้อมาแพ็คใหญ่ หั่นใส่ถุงใส่ถุงไว้ อยากกินก็เอาออกมาทำกินทีละนิดจ้ะ เพราะว่าเราทานคนเดียวเนาะ ชิ้นเบ้อเร่อเลย เขาเรียกอะไรนะ ไส้ขนวัวเนาะ มันจะเหนียวหน่อย เราก็ต้องต้มก่อน แล้วเราก็มีหัวใจ หัวใจก็ชิ้นใหญ่เหมือนเดิมจ้ะ เอาออกมาจากตู้แข็งเหมือนกัน เกลือจ้ะพี่น้อง เกลือนะ ขาดไม่ได้ก็คือนี่ เขย่าเขย่านะคะพี่น้อง พอ ไม่ใส่เยอะจ้ะ แล้วก็ขาดไม่ได้ก็น้ำปลาจ้ะ ใส่อย่างละนิดอย่างละหน่อยก่อนพี่น้องจ๋า ชิมก่อน ชิมก่อน โอ้ย ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย นี่เราก็ทำไอ้นี่ให้มันนุ่มก่อน <laughs> ไม่ให้มันแน่ ไม่ได้ต้มนี้ก่อนจ้ะ เนาะ แล้วค่อยใส่หัวใจลงไป มาจ้า ได้เวลาใส่ อันนี้เราจะใส่ลงไปเลยนะ ตังโอ หรือว่า celery ที่นี่นะคะ ใส่ลงไปพร้อมกับหัวใจหมูนี่จ้ะ แกงพะโล้ส้มป่อยจ้ะพี่น้อง ชิ้นใหญ่ๆ ใส่ลงไปด้วยกันเลยเนาะ มันจะได้เปื่อย พอเราใส่ก้านมัน ก้านมัน มันก็จะไอ้นั่นหน่อย ก็ต้มให้มันเปื่อยไปเลย เครื่องมันร้อนหมูเลย หัวใจกับผ้าขี้ริ้ว เครื่องใน พี่น้อง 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 คนซะก่อน คนซะก่อน คนให้ผักมันสุก ไอ้หัวใจมันสุกก่อน ผักเราผสมปนเปกันนะพี่น้อง เดี๋ยวก่อน ปิดฝาก่อน เราก็ใส่ไปแล้วเนาะ ของ celery เนาะ มันจะเป็นหอมคล้ายๆ ตังโอบ้านเราเนาะ แป๊ว โอ้ย ได้ที่แล้วจ้ะ เดี๋ยวเก็บฝาหม้อดีๆ ก่อน มา พี่น้องจ้า เห็นคักบ่เนาะ เห็นคักบ่เนาะ เอา มันบ่ตรงเนาะ เอา อือหือ หอมทะลุจอเลยไหม มันคงเป็นไปไม่ได้หรอกที่จะหอมทะลุจอเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เดี๋ยวชิมก่อนเด้อพี่น้อง ขาดเค็มไปนิดนึงจ้ะพี่น้องจ้ะ เพราะว่าเราต้องใส่ผักลงไปอีก ขาดเค็ม ขาดเค็ม ขาดเค็มต้องใส่ปลาร้าจ้ะ ปลาร้าลงไปอีกหน่อยนึง อ่ะ ได้เวลาใส่ผักแล้วเด้อพี่น้อง เนื้ออะไรก็สุกเปื่อยแล้ว ใส่ลงไปจ้ะ ใส่ลงไป โอ้ย ให้ผักมันยุบก่อน อันนี้สุกเร็ว บรอกโคลี บรอกโคลีสุกเร็ว อันนี้ผักชีนะ เรามีไอ้นั่นอยู่ น่าจะอร่อยนะ ใส่อะไรนะ คุณเลิศน่ะ คุณเลิศ ผักอีเลิศ ผักอีเลิศ เราซื้อมาปลูกไว้จ้ะ ไว้ในบ้านจ้ะ เพราะมันเป็นหน้าหนาว ซื้อกระถาง ถ้าอยู่หน้าหนาวแล้วมันก็จะตายจ้ะพี่น้องจ้าต้องเอาเข้าบ้านไว้ แล้วเราพอมันแตกเราก็แบ่งเอาได้ แล้วก็ให้ผักมันยุบหน่อยหนึ่งปิดฝา <laughs> ปิดฝาให้ผักยุบพี่น้อง ก็ต้องมาดูอีกทีจ้ะ มาดูอีกที มาดูอีกที โอ้ยเต็มหม้อเลยจ้ะ ใส่หม้อเล็กไป หม้อใหญ่มีไม่ใส่เนาะก็คิดว่ามันไม่เยอะได้พี่น้อง แต่นี่เราใส่ผักเยอะมันก็เลยเยอะจ้ะ ทำในสิ่งที่ชอบนะคะทำในสิ่งที่อยากกิน รสชาติก็ตามใจคนทานจ้ะ มีดีด้วยนะพี่น้อง มีดีด้วยมีดีนะมันคันสิใส่ดีก็มีอยู่ เดี๋ยวสิใส่ดีสักหน่อย แกงอ่อมนะ ไม่ได้ใส่มะเขือเทศเพราะ เสร็จแล้วจ้า โอ้ย ดูใกล้ๆเลยทีเนี้ย ใกล้ไม่ดีมันอายมันขึ้นมา นี่ เรายังไม่ตักใส่ถ้วยนะพี่น้องจ้าเสร็จแล้ว เพราะว่าข้าวเรายังไม่สุกจ้า เสร็จแล้วเสร็จแล้วเดือดปัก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 เลยจ้า สุดแสนจะอร่อย อันนี้มันกระเด็นเลยพี่น้องอย่าว่ากันเด้อ ธรรมดาเลยเฮ็ดกับข้าว เฮ็ดแล้วค่อยเช็ดค่อยกวาด